สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับช่องTASAKARNกันเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมางานวัดนะคะ ก็คืองานโยนบัวนะคะ เป็นประเพณีของชาวจังหวัดสมุทรปราการนะคะ จัดที่วัดบางพลีใหญ่นะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ค่ะ งานจัดกันตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 11 ตุลาคม 2565 นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่มีการโยนบัวกันนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เรามาเป็นวันที่ 9 นะคะ ค่ะ มาโยนบัวอยู่ในวัดบางพลีใหญ่ในนะคะ ค่ะ รถติดมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มทางเข้าวัดนะคะ นี่นะคะ รถค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ค่ะ วันนี้เรามากัน2คนกับน้องกันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงที่จอดรถนะคะ เราจอดรถไว้ด้านหน้าทางเข้าวัดเลยนะคะ อยู่ฝั่งขวามือนะคะ มีที่ฝากจอดรถนะคะ ค่าบริการ 60 บาทนะคะ ปลอดภัยนะคะ มีคนดูแลให้ด้วยนะคะ จอดไว้ด้านหน้าได้เลยนะคะ ฝั่งขวามือหลังที่เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปต่อกันเลยนะคะ ด้านในนะคะ หลังจากฝากรถเสร็จเรียบร้อยนะคะค่ะ หลังจากที่เราจอดรถเสร็จนะคะ เราก็เดินเข้ามาด้านในนะคะ ตอนแรกที่เรามาเราก็จะเห็นป้อนอาหารน้องนะคะ ก็จะมีน้องแพะแล้วก็หมูนะคะ หมูตัวเล็กหมูแคะนะคะ นี่นะคะ เป็นป้อนนมอาหารน้องนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ป้อนนะคะ เพราะว่าเรามาตอนกลางวันนะคะ วันนี้เราไปถึงประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ ทุกคน เพราะว่ารถติดมากเลยนะคะ ระหว่างนี้ก็มีอาหารอีสานขายนะคะ ส้มตำ ขนมจีนนะคะ บุฟเฟ่นะคะ ก็มีนะคะ ระหว่างทางนะคะ แต่ตอนที่เรามาพ่อค้าแม่ค้าเขายังเปิดร้านไม่ครบทุกร้านนะคะ ทุกคน แนะนำมาตอนเย็นๆหน่อยก็ได้นะคะ มีตักปลาด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ ตักปลานะคะ อาหารแมลงทอดต่างๆนะคะ อันนี้เราเดินมาจากด้านหน้าเลยนะคะ ทุกคน ค่ะ แมลงทอด ลูกชิ้นย่างนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มเข้าสู่การเล่นเกมต่างๆแล้วนะคะ นี่นะคะโยนขวดปาลูกโป่งนะคะ ของรางวัลตุ๊กตาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ปานะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่มีฝีมือนะคะเราก็เดินผ่านเข้าไปเฉยๆนะคะ มีขนมนะคะ3ถุง100 บาทเยอะแยะมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เกมเล่นเยอะมากเลยนะคะทุกคนค่ะ มีบิงโกมีอะไรด้วยนะคะ เนี่ยค่ะลูกโป่ง นะคะ7ลูก100นะคะ เป็นเกมทั้งนั้นเลยนะคะนี่นะคะเกาลัดนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะมียิงหนังกระติกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ยิงหนังกระติกยิงปืนเป็นเกมซุ้มเกมนะคะ ตุ๊กตาทุกคนจะสังเกตว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ คนไหนที่เขาเล่นได้หรือปาได้นะคะ ค่ะแล้วก็เดินข้ามซุ้มนี้ไปนะคะ ก็จะมีของกินนะคะเยอะแยะเลยนะคะ ของกินเยอะมากเลยนะคะ นะคะ ถึงปลาตุ๊กตุนนะคะ นะคะ เดินไปเรื่อยๆมีปลา iPhone ด้วยนะคะทุกคน เล่นปลา iPhone นะคะนี่นะคะ หลายร้านเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะปลามิกกี้เมาส์ก็มีนะคะ เนี่ยค่ะปลา iPhone เราไม่ต้องพกเงินสดไปก็ได้นะคะทุกคนเขามีสแกนโอนได้นะคะ แต่ละร้านนะคะเวลาเราไปร่วมสนุกนะคะ ของรางวัลเยอะมากเนี่ยทุกคนดูนะคะตุ๊กตาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะที่เป็นของรางวัลนะคะ อันนี้ก็เป็นการตักปลานะคะเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราก็เดินขึ้นมาบนสะพานข้ามสะพานนะคะทุกคน มองไปตรงสะพานเขามีแข่งเรือด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะมีแข่งเรือด้วยนะคะเหมือนเป็นเจ็ตสกีอะค่ะแล้วก็เมื่อเช้าเขาโยนบัวไปแล้วคือดอกบัวเต็มแม่น้ำเลยนะคะ เยอะสวยงามมากนะคะไม่ได้รกนะคะทุกคน ดอกบัวสวยงามมากเลยนะคะโยนนะคะ คนน่าจะโยนไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะมีแข่งเรืออันนี้เป็นแม่น้ำนะคะ ที่จะเดินข้ามฝั่งไปนะคะ เนี่ยค่ะแข่งเจ็ตสกีนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็ข้ามมาถึงฝั่งนี้แล้วนะคะ ข้ามสะพานมาแล้วค่ะ ก็มาเจอ ปลาโป่งเยอะมากเลยนะคะทุกคน ปลาโป่งจะอยู่ล็อกด้านในเยอะมากค่ะ แล้วก็เกมต่างๆนะคะเนี่ยนะคะ สังเกตว่ารถเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ที่เราไปเป็นวันอาทิตย์นะคะ ค่ะ ทุกคนไปช่วงเย็นๆก็ได้นะคะ แนะนำนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็พาน้องกันเดินข้ามมาแล้วนะคะ ต้องใส่หมวกนะคะ ทุกคนวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ ค่ะเนี่ยนะคะเราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ข้ามสะพานมาแล้วนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนรถแออัดมากเลยนะคะ คนก็เยอะมากเลยนะคะ อากาศก็ร้อนนะคะ แต่ว่าแดดไม่ค่อยแรงนะคะ แต่ว่าอากาศร้อนมากนะคะ วันนี้ เราไปเป็นวันอาทิตย์ประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ แต่ถ้าทุกคนมาช่วงประมาณ 4 โมงเย็นหรือ 5 โมงเย็นเนี่ยน่าจะโอเคนะคะ ของขายจะเยอะกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะเข้าซุ้มวัดแล้วนะคะ เข้ามาปุ๊บก็เจอของกินเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคน ของกินเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นซุ้มประตูวัดนะคะ ค่ะ เป็นทางเข้านะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ มีเกาลัด มีลูกชิ้นย่างนะคะ เนี่ยนะคะ อาหารเยอะนะคะทุกคน ค่ะ เตรียมเงินไปอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าของกินเยอะมากยั่วยวนให้เราหิวนะคะ มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะนี้ค่ะ นี่นะคะ ตลอดงานจะเห็นว่ามีของกินเยอะค่ะ บางร้านก็ยังไม่ได้ตั้งร้านเลยนะคะ เราไปเร็วเกินไปค่ะทุกคน นะคะ ไปช่วงเย็นๆน่าจะพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ ขนม ไดจังฟุกุก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากนะคะ เกาลัดหลายร้านมากเลยนะคะ ทุกคนใครที่ชอบทานเกาลัด เราแนะนำมาได้เลยนะคะ ไม่ร้อนนะคะ เราเดินไปข้างในนะคะ เป็นเต็นท์นะคะ เย็นนะคะ อากาศไม่ร้อนค่ะทุกคนระหว่างเดิน ทานอาหารกันนะคะ หาซื้ออาหารกินนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ของกินหลากหลายมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เกาลัดเยอะมากนะคะ คนก็ไม่ได้พลุกพล่านเท่าไหร่นะคะ วันนี้ที่เราไปนะคะ ยังน้อยๆอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ขนมก็เพิ่งจะวางเองนะคะ เนี่ยนะคะ ขนมปังร้านนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ อาหารยังทำไม่เสร็จเยอะนะคะ เพราะว่าเราไปเร็วไปนะคะ เนี่ยเพิ่งจะตั้งร้านเองค่ะบางร้านนะคะ แม่ค้าเพิ่งมานะคะ อาหารเยอะหลากหลายนะคะ ให้เราทานเลือกทานได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปซุ้มพวกของเล่นนะคะ มีหลายอย่างนะคะ ให้เราเลือกเลยนะคะ นี่นะคะ ซุ้มของเล่นนะคะ นะคะ จะมีน้ำดื่มขายนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ตั้งร้านเหมือนกันนะคะ วันนี้ มีม้าโยกนะคะ เนี่ยค่ะ ม้าโยกนะคะ นะคะ คนก็นั่งเล่นเยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ นะคะ ม้าโยกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะคะ ค่ะ ไม่ได้พาน้องกันนั่งนะคะ เพราะว่าแดดแรงนะคะ ช่วงที่เราเดินมาถึงตรงนี้แดดจะแรงนิดนึงนะคะ เราก็เลยไม่ได้นั่งนะคะ ค่ะ เนี่ยชิงช้าสวรรค์มีหลายอันเหมือนกันนะคะ รู้สึกจะ3อันนะคะ อันนี้เขายังไม่ได้เปิดให้คนเล่นนะคะ ไม่รู้อะไรนะคะ เนี่ยเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ นะคะ เราก็มาเจอมัสเมโล่นะคะ เนี่ยค่ะชิงช้าสวรรค์ คนก็เล่นเยอะเต็มเลยนะคะ คนเยอะบ้านบอลบ้านลมนะคะ อันนี้บ้านลมนะคะ บ้านลมยังไม่ค่อยมีเด็กเล่นเท่าไหร่นะคะ นะคะ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ที่เรามานะคะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะเรามาหยุดอยู่ที่ตรงรถไต่ถังนะคะ ทุกคนเราจะขึ้นไปดูรถไต่ถังนะคะ เนี่ยนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ดูนานมากเลยนะคะ ดูรถไต่ถังคนก็ขึ้นไปยืนรอนานแล้วนะคะ คนละ50 บาทนะคะรถไต่ถังนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคะ ทุกคน คนดู เยอะเหมือนกันนะคะ บันไดชันมากเลยนะคะ ค่าบริการเข้าคนละ50 บาทเองนะคะ ทุกคน ค่ะ แนะนำทุกคนเตรียมตังไปทิปให้เขาด้วยก็ได้นะคะ เล่นแบบ ไม่ห่วงชีวิตเลยนะคะ น่ากลัวมากเลยนะคะ ทุกคน <laughs> อันนี้เรามาถึงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างก็จะมีรถแมงกะไซแล้วก็รถกระบะนะคะ คันหนึ่งนะคะ นะคะ ด้านในนะคะทุกคน บนรถไต่ถังนะคะ สูงมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมายืนข้างบนเย็นมากเลยนะคะ ทุกคนไม่ร้อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือระหว่างรอ คนที่เขาจะขับรถขึ้นมานะคะ พระเอกมาแล้วนะคะ เดินมาแล้วนะคะ พระเอกคนนี้เขาขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีพิธีไหว้ครูก่อนขึ้นรถด้วยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ระหว่างรอรถไต่ถังถึงเวลาแสดงนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ อยากถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนดูนะคะ ชิงช้าสวรรค์นะคะ สวรรค์จริงๆค่ะทุกคนดูนะคะ คนนั่งเต็มเลยนะคะ เนาะน้องกันเนาะ
ใช่
แต่ว่าเราไม่ได้นั่งนะคะ ทุกคนแดดร้อนเลยไม่ได้พาน้องกันนั่งนะคะ อันนั้นเป็นวิววัดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศงานวัดนะคะ งานวัดเทศกาลโยนบัวรับบัวนะคะ วัดบางพลีใหญ่ในนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ บ้านลม บ้านบอลนะคะ ของเล่นเยอะนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าตอนเย็นก็มีงานแสดงชมฟรีนะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็ทุกท่านก็ไปได้นะคะ มีถึงวันที่ 11 ตุลาคมเลยนะคะ เขาเริ่มแล้วนะคะทุกคน ดูนะคะ รถขับมาขอบชิดขอบเลยนะคะทุกคนจนเรากลัวนะคะ มีรถกระบะไต่ถังด้วยนะคะทุกคน สุดยอดเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนหลังจากลงมาจากดูรถไต่ถังแล้วนะคะ เราก็เหลือบมาเห็น ขนมควันหรือไอติมควันนะคะทุกคนพาน้องกันมากินนะคะ ถ้วยละ40 บาท50 บาทแล้วก็70 บาทนะคะทุกคน ควันออกจากปากเลยนะคะทุกคนไอติมควันค่ะทุกคน น้องกันกินแบบ ตั้งใจมากเลยนะคะเราก็ซื้อกลับมาฝากพี่ปามกับพี่กันด้วยนะคะ นี่นะคะขนมควันทะลักนะคะ <laughs> ทุกคนควันเต็มเลยนะคะควันออกปากนะคะเนี่ยนะคะร้านนี้นะคะ เราก็ลงมาตอนแรกเราไม่เห็นนะคะทุกคน ค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเดินไปด้านหน้าโซนที่ทำบุญเนาะพี่กันเนาะ ตรงนี้เป็นโซนทำบุญด้านบนก็จะเป็นรูปพระนะคะ คือไม่ร้อนนะคะทุกคนถ้าเราเดินอยู่ด้านในไม่ร้อนนะคะ อากาศเย็นนะคะวันนี้นั่นนะคะ ทุกคนสามารถไปทำบุญไปทำสังฆทานได้นะคะ ถวายสังฆทาน ถวายทำบุญลงศพทำบุญต่างๆได้เลยนะคะตรงนี้ก็มีนะคะ ในวัดบางพลีในนะคะสมุทรปราการนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะทุกคนเป็นหลอดโคมไฟนะคะ เนี่ยค่ะด้านบนนะคะที่จะถ่ายให้ดูนะคะ เป็นโคมไฟสวยงามนะคะ นี่นะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นองค์สวยงามมากเลยนะคะทุกคน ให้ทุกคนสามารถไปทำบุญได้เลยนะคะ ทั้งไปเที่ยวงานวัดแล้วก็แวะได้ไปทำบุญด้วยนะคะ เนี่ยนะคะโคมไฟทุกคนสวยมากค่ะ อลังการมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะ อยากให้ทุกคนดูซุ้มตรงนู้นนะคะทำสวยมากเลยนะคะ นู่นนะคะเดี๋ยวจะหยุดถ่ายให้ทุกคนดูนะคะเนี่ยค่ะทุกคน สวยมากเลยนะคะอันนั้นคือคนเขากำลังทำบุญกันนะคะทุกคน เนี่ยค่ะคนที่เยอะๆเนี่ยตรงนี้สวยมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วหลังจากออกจากโซนทำบุญนะคะ ทุกคน จะมีของเยอะมากเลยนะคะ ของเล่นของอะไรพวกนี้นะคะ เตรียมเงินไปเยอะๆเลยค่ะทุกคน ถ้าไม่ต้องเตรียมเงินไปก็โอนอย่างเดียวนะคะ โอนได้นะคะ ของกินของเล่นของใช้เสื้อผ้านะคะ เยอะค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ขนมนะคะ ของหลังอย่างละ10 บาทก็มีนะคะ ทุกคน ของราคาถูกด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็พื้นที่เดินนะคะ สะดวกสบายไม่ร้อนอบอ้าวนะคะ ไม่แออัดนะคะ วันที่เราไปนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็เดินออกมาแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เราเดินออกมาแล้วนะคะ ทุกคนมาเที่ยวได้นะคะ สวัสดีค่ะ